สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ พลังงานในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมาก สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่เจ้าชะตาชีวิตกันเลย ไพ่ของคุณได้9เหรียญ4ถ้วย ไพ่พระสเต็งแล้วก็6ดาบนะคะ มองว่าในช่วงนี้ความรักของคุณในหลายคนอาจจะดูเงียบเหงานะคะ ดูภาพลักษณ์ภายนอกของคุณน่ะ เหมือนกับว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคุณเข้มแข็ง แต่จริงๆจิตใจของคุณอ่อนแอ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะคะ ภายนอกของคุณดูดีมีความสุข แต่จริงๆแล้วคุณมีความทุกข์มากมายในจิตใจนะคะ ที่ยากจะอธิบายให้ใครได้รับรู้นะ เหมือนกับว่าพูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้นะคะ เก็บเอาไว้ในใจคนเดียว ในบางครั้งความรักของคุณก็น่าเบื่อหน่ายนะคะ หรือไม่ก็เอือมละอานะ คุณอยากจะหยุดนิ่งหรือว่าหยุดพัก บางคนอาจจะมีความรักที่นิ่งๆกันไปก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ แต่คุณมีธรรมะรักษาเยียวยาจิตใจอยู่นะ เหมือนกับว่าคุณพยายามปล่อยวางปลงๆ ยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระภาพเสรีภาพ และคุณก็พยายามที่จะมีสติ และก็มีเหตุผลในการแก้ไขปัญหา เพื่อจะได้ฝ่าฟันปัญหาเกี่ยวกับความรักไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ เหมือนกับว่าคุณความรักของคุณน่ะยังเพียงแค่ครึ่งทางอยู่เลยนะคะ ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะ คุณและคนรักจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ มองว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาหลายด้านนะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นปัญหาหนักด้วยนะคะ ความรักยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เหมือนกับว่ายังไม่พบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันก็ได้ในช่วงนี้ หรือไม่ก็มีปัญหากันไป อยู่ห่างๆกันก็ได้ในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องขัดใจน้อยเนื้อต่ำใจ แต่เนี้ยเราไปดูไพ่คนรักของคุณซิเขามีอะไรเกิดขึ้นไหม ไพ่ของคนรักของคุณได้เดวิล อัศวินถือไม้เท้า 10ถ้วย 5ถ้วย แล้วก็2ดาบ ในหลายคน อาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นชัด แล้วก็ไพ่ของเขามีเดวิลขึ้น แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องอะไรปิดบังกันอยู่ก็ได้ ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะ มีเรื่องบาดหมางใจกัน หรือความรักของคุณอาจจะ ลับลมคมในไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะคะ มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ หรือไม่ก็มีเรื่องหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจกัน ต่างคนต่างก็เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างสั่นคลอนนะคะในช่วงนี้ และคนรักของคุณเขาก็เหมือนกับว่าค่อนข้างใจร้อนเอาแต่ใจนะคะ ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคุณเท่าไหร่ เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยคำนึงถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณจะคิดอะไรหรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจในช่วงนี้ แต่มองว่า ไพ่10ถ้วยขึ้นในความรักความสัมพันธ์ บางคน อาจจะยังคิดถึงครอบครัวอยู่ก็ได้ มองว่าคนรักของคุณเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ หรือบางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังถือว่ายังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะ และเขาก็ รับรู้ได้ว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ ที่อาจจะ ทำให้คุณผิดหวังในอดีตที่ผ่านมาก็ได้ มองว่าเขายืนคอตกเหมือนคนอกหักนะคะ แสดงว่าความรักในครั้งนี้เขาก็คิดหนักเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ไพ่บ่งบอกว่าเขาก็คิดถึงคุณงามความดีของคุณเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อยากจะกลับไปหาคุณหรือว่ากลับไปขอโทษคุณนะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาของคนรักแน่นอน มองว่าเขายังมีโอกาสที่จะติดต่อคุณไปนะ อาจจะได้รับข่าวในเร็ววันนี้หรือไม่ก็ข้อความจากคนรักนะคะ แต่เพียงว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ยังไงก็อยู่ที่คุณนะ เพราะว่าสองดาบจะมีการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ หรือไม่ก็จะมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีความหมายว่าจะมีการสะสางปัญหาเพื่อให้เสร็จสิ้นด้วยนะคะ ในช่วงนี้คนรักของคุณเขาก็มีความเครียดมีความทุกข์นะ มีเรื่องหนักอกหนักใจ แล้วก็กำลังเคลียร์ปัญหาสะสางปัญหาอยู่ก็ได้นะคะ แต่มีโอกาสที่เขาจะติดต่อคุณไปนะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคู่เป็นครอบครัวหรือว่ามีลูกด้วยกันนะคะ ก็ยังถือว่ามีโอกาสที่ดีนะ แต่เนี้ยก็อยู่ที่คุณนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณเบื่อเขาแล้วนะ แล้วก็เหมือนกับว่า คุณให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสเขานะคะ แต่เนี้ยเพื่อความชัวร์เราก็มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สิว่าจะมีโอกาสคืนดีกันไหม จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ได้5ไม้เท้า4ถ้วย5ถ้วย1ดาบแล้วก็4เหรียญ มองภาพไพ่โดยรวมแล้ว แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ อาจจะยังยากอยู่นะ เหมือนกับว่ามีปัญหาและอุปสรรคเยอะนะคะ แล้วก็มีความเบื่อหน่าย คล้ายๆว่าแม้แต่หน้ายังไม่อยากมองกันเลยอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรหนักๆหรือเปล่า คล้ายๆว่าคุณอาจจะหมดรักเขาแล้วก็ได้นะคะในช่วงนี้ เพราะว่า เขาติดต่อกลับมาก็จริง แต่อาจจะมีปัญหานะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหองระแหงขัดใจกันนะคะ แล้วก็ความรักยังไม่สามารถลงตัวได้ อาจจะมีปัญหามากมายเข้ามานะคะ แล้วก็มีความเบื่อหน่าย มีความท้อจนถอดใจ 5ถ้วยเกี่ยวกับอดีตที่ผิดหวัง ไม่สามารถที่จะให้อภัยหรือไม่ก็ยังไม่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็4ถ้วยนั่งกอดเข่าจอจุกนะคะ หมดอาลัยตายอยาก อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆมากกว่า ถ้าไม่คุณก็คนรัก แล้วก็อุปสรรคมากด้วยนะคะ ค่อนข้างยากอยู่นะที่จะกลับมา return นะคะ ต่อให้เขาส่งข้อความมาง้อคุณ แต่เหมือนกับว่าคุณไม่ต้องการคืนดีกับเขานะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่ายใจนะคะ มีปัญหามากมายเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไข และไพ่ใบสุดท้ายมองว่าความรักของคุณยังดูนิ่งๆ ย่ำอยู่กับที่นะคะ ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ หรือบางคนถ้ามีการ return แต่มองว่าความรักก็ยังจืดจางนะคะ ยังห่างเหินกันไปนะคะ เหมือนกับว่าจิตใจไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ ความคิดความรู้สึกก็ไม่เหมือนเดิม ต่อให้กลับมาก็เหมือนกับว่าห่างเหินกันนะคะ คล้ายๆว่าความรู้สึกของคุณไม่เหมือนเดิมอ่ะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ก็ตามนะคะ แต่ยังไงก็อยู่ที่คุณและคนรักมากกว่าในการตัดสินใจนะ แต่การ return มองว่าในช่วงนี้ยังไม่ดีนะคะ ยังไม่มีโอกาส ถึงแม้ว่าจะมีการติดต่อกลับมาก็ตามนะ แต่เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะดูนิ่งเงียบนะคะ เก็บความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะให้อภัยเขานานแล้ว แต่อาจจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วก็ได้นะคะสำหรับภาพไพ่ชุดนี้นะคะ แต่เนี้ยเรามาดูซิความคิดความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร แล้วก็ความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นเช่นไรที่มีต่อคุณนะคะ ดูซิว่าทำไมภาพไพ่ยังไม่มีโอกาส return หรือเขาจะง้อขอคืนดีกับคุณ แต่คุณก็เหมือนกับว่าหมางเมินเขานะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อันนี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักเป็นเช่นไร 9เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบเหมือนคุณไม่ไว้ใจเขานะ แล้วก็8ดาบคุณบล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อนะคะ เหมือนกับว่ายังไม่อยากมองหน้ากันนะ แสดงว่าที่ผ่านมาจะต้องมีปัญหาอะไรที่ตัดขาดกันไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า8ดาบมีการบล็อก มีการปิดกั้นขาดการติดต่อหรือไม่ก็บอกเลิกกันไปนะคะ และคุณก็ยังไม่ไว้ใจเขานะ เพราะว่าเด็กถือดาบนะคะ แล้ว9ดาบมองว่าคุณเป็นคนที่ใจแข็ง เหมือนกับว่าคุณใจแข็ง คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าไม่มีเขานะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณในตอนนี้เหมือนกับว่าเย็นชาชินชากับความรักที่เป็นบาดแผลในใจของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความเสียใจมามากก็ได้ ในช่วงนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่าเฉยชานะคะ แล้วก็ ยังไม่สามารถที่จะให้อภัย แล้วก็ไม่ต้องการติดต่อพูดคุยหรือว่าตกลงอะไรทั้งนั้นนะคะ ในช่วงนี้มองว่าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความเป็นไปได้ว่าคุณปล่อยวางเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ อยากจะอยู่นิ่งๆสักพักหรือไม่ก็อยากหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ ไม่อยากสู้ต่อไป อยากหยุดแค่นี้ ไม่อยากไปต่อ อยากพอแค่นี้มากกว่านะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักนะ หรือไม่อีกใจหนึ่งคุณอาจจะหมดรัก คุณอาจจะ หมดรักหรือไม่ก็อาจจะไม่มีเยื่อใยกับคนรักแล้วก็ได้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เหมือนกับว่า คุณอยากบอกเขาว่า ยังไม่ต้องกลับมาตอนนี้นะคะ เพราะว่ากลับมาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะหมดรักหมดใจแล้วนะคะ ไม่มีเยื่อใยให้เขาแล้วอะ แต่อันนี้มาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาเป็นเช่นไรที่มีต่อคุณในขณะนี้นะคะ ได้เมจิกเชียนแสดงว่าเขาอยากติดต่อคุณไปนะ เขาอยากพูดคุยก้าวดาบเครียดคิดมาก แล้วก็นั่งกุมขมับเลยนะคะ แสดงว่าเขาก็เครียด แล้วก็เป็นทุกข์ใจนะคะ ได้พระราชาถือไม้เท้าที่ผ่านมา เป็นเพ่อเขานะคะที่เป็นฝ่ายผิด อาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดกับคุณเอาไว้นะคะสร้างความเสียใจให้กับคุณ แต่ในขณะนี้เขารู้สึกผิดกับคุณนะคะ อยากติดต่อไปขอโทษคุณ เมจิกเชียนหมายถึงการติดต่อสื่อสารนะคะ อยากขอโอกาส อยากขออภัย อยากขอโอกาสแล้วก็ขอให้คุณอภัยเขานะ แต่เหมือนกับว่าคุณอาจจะบล็อกเขาไว้ก็ได้ เขาก็เลย เห็นไหมนั่งกุมขมับน่ะ เหมือนกับว่าเครียดคิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็คิดไม่ตกนะคะ มีความกังวลใจนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขายังรักคุณ ยังคิดถึงคุณ แล้วก็อยากจะกลับไปหาคุณนะคะ เขาอยากให้คุณปลดบล็อกเขานะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจะพยายามกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเพื่อคุณนะ และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ เขาเห็นคุณงามความดีของคุณแล้วนะในขณะนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้กลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็ให้ โอกาสและให้อภัยนะคะ ยังไงก็พยายามเห็นอกเห็นใจ หรือไม่ก็ถอยหลังกันคนละก้าวนะคะ คิดทบทวนให้ดีๆนะ กับปัญหาความรักที่มีในขณะนี้นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะ ความรักเป็นเช่นไรบ้างนะคะ จะมีโอกาสที่ดีไหม ในภาพไพ่ คุณจะพบเจอกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ได้จัตติกนะคะสำหรับคนโสด 9ถ้วย แล้วก็5ถ้วยนะคะ มองว่าคนโสดจะได้พบเจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่มองว่าคุณน่ะยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่ายังไม่อยากยอมรับเกี่ยวกับความรักในขณะเนี้ย5ถ้วยอ่ะ แสดงว่าคุณเคยมีความผิดหวังหรือไม่ก็ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ แต่มีคนเข้ามาอยู่นะ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตา พ่อม่ายแม่ม่าย คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่จะเข้ามา แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณเปิดใจนะ อะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ก็ขอให้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจต่อไปนะคะ อันนี้มาดูภาพไพ่แนะนำซิไพ่นางฟ้าจะเป็นยังไง ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสพบเจอคนที่เขามาชื่นชอบถูกอกถูกใจคุณนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าจะเจอกันปุ๊บรักกันปั๊บ หรือไม่ก็อาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะ แบบกระทันหัน จะเป็นความรักที่ มีความชื่นชอบซึ่งกันและกันนะคะ จะมีความชื่นชอบซึ่งกันและกันน่ะ เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาหรือว่าชอบ เขาอาจจะชอบคุณ คุณก็ชอบเขาก็ได้นะคะ ถูกอกถูกใจกัน บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันก็ได้ และไพ่ใบนี้อาจหมายถึงการกำเนิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนถ้าต้องการมีลูกก็มีโอกาสมีเกณฑ์การตั้งครรภ์นะคะ และไพ่ใบนี้ แนะนำว่าให้คุณและคนรัก เปิดใจคุยกันนะคะ มีอะไรก็อย่าได้ปิดบังกัน ขอให้เปิดอกเปิดใจคุยกัน แสดงออกถึงความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้ใช้ใจสื่อสารใจนะคะ บางคนอาจจะพบเจอคนในฝันก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่หล่อดูดี อาจจะเป็นคนทางยุโรปชาวต่างชาติก็ได้ มีลักษณะเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่ง มีหน้าที่การงานดี มีฐานะที่ดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ มีความ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ คุณจะพบเจอคนที่ถูกใจในฝันเลยก็ว่าได้นะคะ บางคนเป็นคนมีเสน่ห์นะ มี inner นะคะ แล้วก็มีคุณค่าในตัวเอง เหมือนกับว่าคุณค่าในตัวเองของคุณน่ะ จะมีแรงดึงดูดให้เพศตรงข้ามเข้ามาสนใจคุณนะคะ แสดงว่าไพ่ใบนี้คุณมีเสน่ห์นะ ไม่ต้องทำอะไรก็มีคนเข้ามาถูกอกถูกใจ หรือไม่ก็มามอบความรักให้คุณถึงที่ถึงบ้านเลยก็ได้นะคะ และไพ่ใบนี้ในหลายคนอาจจะพบเจอ soulmate เนื้อคู่ที่แท้จริงเข้ามาได้ แล้วก็เหมือนกับว่าความรักของคุณจะสดใส มีชีวิตชีวา มีความรักที่เป็นสีสันนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะพบเจอคู่แท้รักแท้เข้ามา แล้วก็เป็นเนื้อคู่ ในอดีตชาตินะคะ ที่จะกลับมาผูกพันกันอีกครั้งนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ ค่อนข้างดีใช้ได้นะคะ แต่อันเนี้ยก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนที่อาจจะห่างๆกันไปหรือว่ามีปัญหานะคะ แม่หมอก็แนะนำว่าให้กลับมาพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจแล้วก็ เคลียร์ปัญหาให้ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ